นี่คือ ซี เอส อาร์
อาจารย์แต่ว่าตอนนี้เนี่ยจีนเนี่ย มันเป็นผู้ร้ายนะแต่มันโตเอาโตเอา แล้วก็ในสมัยจอร์จบุชเนี่ยก็ไม่ยอมลงสัญญาไอ้เกียวโตด้วยนะ ใช่ไหมก็โตเอาโตเอาประเทศที่เป็นผู้ดีบางประเทศเนี่ยโอ้โหแย่เลยฮะอย่างกรีกเนี่ยนะกรีซเนี่ยเป็นผู้ดีฮะ
คือปัจจุบันเนี่ยเขามา
คือมันอยู่ที่ว่าเราจะสู้กับใครหรือเปล่า
ปัจจุบันก็มาโหมเรื่อง ซี เอส อาร์ เพราะอะไร
ฮะ
เพราะว่าสิ่งแวดล้อมมันเละตุ้มเป๊ะไปหมดละ อากาศก็เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวร้อนนี่เห็นได้เห็นได้ข่าวว่าประเทศไทย อาจจะมีหิมะหิมะอะไรซึ่งก็ดีใจเหมือนกันนะมีมีได้ก็ดีเหมือนกัน
อืม มีฮะผมเห็นหลินปิงนี่อยู่กับหิมะตลอดนะ เย็นเลยนะฮะ
เคยเคยมีบางครั้งน้ำท่วมหาดใหญ่แต่อีสานแห้งแล้งอย่างเงี้ย บรรยากาศเนี่ยเกิดจากฝีมือมนุษย์ทั้งนั้นน่ะที่ค่อยๆทำลายทำลายทำลายเขาจึงให้เปลี่ยน mindset ของคนโดยเฉพาะยิ่งนักธุรกิจเป็นตัวเริ่มต้นท่านทั้งหลายที่เดินทางบ่อยๆเนี่ยเวลาเข้าเข้าเช็คอินตามโรงแรมถึงแม้แต่โรงแรมต่างประเทศห้าดาวนะพอเช็คอินเข้าไปปุ๊บพอพอเข้าไปในห้องป้ายสามเหลี่ยมตั้งเพียบเลยทั้งในห้องน้ำทั้งโต๊ะแต่งตัวทั้งปลอกหมอน
ว่าอะไรฮะ
ถ้าท่านพักเกินกว่าหนึ่งคืนถ้าปลอกหมอนหรือผ้าเช็ดตัวยังใช้ได้กรุณาใช้ซ้ำ แต่ถ้าท่านต้องการจะซักกรุณาเอาไปทิ้งไว้ในทับตรงนั้นเดี๋ยวจะซักให้แล้วก็อธิบายนะ ถ้าหากว่าจะซักเรายินดีซักแต่ทุกครั้งในการซักโปรดทราบว่าเราต้องใช้ผงซักฟอก การ
อ๋อ
การผลิตผงการผลิตผงซักฟอกกระบวนการผลิตนั้นจะต้องผ่านขั้นตอนประเภทที่มีการทำลายของทำทำลายธรรมชาติเยอะแล้วระหว่างใช้ผงซักฟอกก็ต้องใช้น้ำเยอะต้องล้าง
โรงแรมชื่ออะไรครับ
ทุกทุกโรงแรมที่ห้าดาวเลย
นะฮะ
นะครับ
คือแล้วท่านต้องทราบด้วยนะว่าที่ท่านนอนอยู่เนี่ยก็ไม่ได้ผ่านการซักมาก่อนนะ <laughs> เพราะว่าประหยัดผงซักฟอก
แล้วไอ้แล้วไอ้ความ
โรงแรมห้าดาวผมเดาว่าต้องมีไก่ย่างอยู่นะโรงแรมนะฮะ
แล้วความรู้สึกอย่างนี้นะมันก็จะมาคัดค้านกับความรู้สึกของเราเพราะเรารู้สึกว่ากูเสียค่าโรงแรมแล้ว เรื่องอะไรกูจะไม่ซักกูซักทุกวัน แต่ถามจริงๆอ่ะที่บ้านท่านอ่ะปลอกหมอนกับผ้าเช็ดตัวท่านใช้ครั้งเดียวซักป่ะ ท่านใช้จนกระทั่งกูทนไม่ไหวอ่ะถูกไหม เพราะบ้านกูอ่ะ แล้วเวลาท่านออกจากบ้านมาแล้ว ปิดแอร์ปิดไฟ
เออ
บางทีขับมาตั้งนานแล้วเฮ้ยไฟตรงนี้ปิดหรือเปล่าวะวนไปอีกรอบนึงเพื่อไปปิดไฟบ้านกูเอง
แก่แล้วฮะนั้นแก่แล้วฮะ
<laughs> แต่ถ้าไปพักโรงแรมออกไปกินข้าวเย็นข้างนอกเราเปิดแอร์คาไปเลยฮะ
เอ๊ะจารย์แล้วไอ้ปี๊บนี่มันมันซักให้เราป่ะ
<laughs> ไม่ได้สังเกต
ไม่สังเกตนะ อาจารย์สนใจเรื่องอื่นมากกว่า
<laughs> โอเคครับ
อาจารย์ธัญวัฒน์ต้องถามนิดนึงว่าเวลาไปใช้สตูดิโอของ Workpoint เนี่ยนะคะ
ทำไมฮะ
ไปใช้ของชิงร้อยชิงล้านหรือเปล่าคะเพราะว่าเพิ่งมีคนผูกคอตายไปนะคะ
ไม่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 ไอ้ไม่เขาผูกเขาไม่ได้ผูกที่ชิงร้อยชิงล้านผูกชิงร้อยชิงล้านเหรอ
ต้องระวังนิดนึงนะคะ ใช่ค่ะ
ไม่มันอยู่ชั้นสองไม่ใช่เหรอ
ผูกที่สตูดิโอเนี่ยนะคะที่ลงถ่าย
ไม่รู้รู้แต่มันไม่ได้ผูกในสตูดิโอไม่ใช่เหรอ
ผูกที่ห้องแต่งตัวค่ะ
เออชั้นสองเออเออเออก็ไม่ผมพูดแต่ผมไอ้ชิงร้อยชิงล้านมันสตูใหญ่
จะต้องไปแต่งตัวหรือเปล่าคะ
ของผมนี่สตูผมเล็ก นะฮะแล้วก็คงไม่ได้ใช้แล้วฮะก็จริงๆจริงๆเมื่อปีที่แล้วก็มีตายนะ
อ๋อ
เมื่อปีที่แล้วเลยนะฮะแหมไม่อยากเล่าเลยสยดสยองกว่านี้อีก
ค่ะเดี๋ยวเรากลับมาเรื่องของเรากันดีกว่านะ
นะฮะเออ
<laughs> เมื่อกี้ออนไลน์
ไม่ไม่ผมผมขออาจารย์เรียกอาจารย์เชี่ยวชาญเรียกว่าผู้ดีเนี่ยนะ
ค่ะ
ท่านจำไอ้ดอกส้มสีทองได้ไหม ไอ้เลยาเนี่ยด่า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 ใส่คุณดีโอ้โหผู้ดีนี่โดนด่าเละเลยนะ คุณดีนี่กูอกก็แตกตายกูอยากก็สวนแล้วอีเลยาอีเลวอะไรพวกนี้นะคือบางทีเราต้องดูด้วยว่าเนี่ยมันต้องคุณดีเนี่ยไอ้ดอกอีเลยามันต้องเจอคุณคุณคุณอะไรนะ เออคุณเด่นเนี่ยมันถึงมัน ใช่ไหมเจอคุณดีแบบไม่สะใจไงใช่ไหมมันด่าแล้วมันอย่างเงี้ยเราต้องคือมึงเลวมากูก็ต้องเลวตอบ นะนี่ผมกำลังจะเขียนเรื่อง soap opera marketing อยู่นะ เช่นอย่างกรณีของเอ่อเลเขาเรียกเลเขาเรียกดอกส้ม marketing หรือเลยา marketing เนี่ย อ่ะคุณดูไอ้ห้าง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 หนึ่งนะก็มีอยู่สี่ห้างนะไอ้ห้างหนึ่งเจ๊งไปอีกอีกห้างหนึ่งไปซื้อมาไอ้ห้างใหญ่สุดในขายแสนสามไอ้ห้างตอนแรกหกหมื่นกับสี่หมื่นเนี่ยรวมกันเป็นแสนหนึ่งใช่ไหมพอแสนสามกับแสนหนึ่งไอ้แสนสามชักทนไม่ไหวไอ้สี่หมื่นกับหกหมื่นรวมกันนะฮะแล้วก็คูปองมาแลกกัน อีแสนสามบอกว่าคูปองที่มึงใช้กันน่ะกูมาใช้ที่กูได้ด้วยอันนี้เขาเรียกว่าเลยาหมายถึงอิจฉาไงเออ
กลับมาโลกออนไลน์ของเรา
อ่ะกลับมาเรื่องของเรานะ
<laughs> เมื่อกี้ออนไลน์เนี่ยเรื่องของ ไอ ที กับทางฝั่งจัดซื้อแล้ว ทีนี้มาดูทางฝั่งของทางด้านการตลาดกันบ้างนะคะว่าจะทำยังไงการใช้ ไอ ที เนี่ยให้โดนใจคะ
อ่า ผมเชื่อมโยงอาจารย์เชี่ยวชาญกันเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ ซี เอส อาร์ is not enough จริงๆเรื่องนี้ผมอ่านมานานแล้วคือศาสตราจารย์ไมเคิลพอร์เตอร์เนี่ย ที่เคยมาเมืองไทยเมื่อสัก ห้าหก ปีที่แล้วอะค่าตัว สามสิบ ล้านเนี่ยนะอยู่ที่ Harvard เนี่ยเขามาทำ research เนี่ยเขาเขียนบทความขึ้นในชิ้นหนึ่งผมเขียนลงใน Brand แปดละชื่อว่า Share Value จริงๆอ่านมาหลายเดือนแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เขียน แล้วก็วันหนึ่งไปสอนที่สิงห์สอนสิงห์บิสคอร์ส แล้วมีคุณพาโดนิสลาเสนานะ ซึ่งเป็นอดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่ปูนซีเมนต์ไทยเขาบอกว่าตอนนี้ ซี เอส อาร์ ไม่พอละทำธุรกิจต้อง Share Value คือไม่ใช่แปลว่าต้องไปเล่นแชร์แล้วก็มาทำนะฮะคือบางคนบอกว่าฉันเล่นแชร์เพื่อมาทำธุรกิจเขาบอก Share Value คืออะไร Share Value คือ Policy and Operating Practice นะคือนโยบาย นะหรือการดำเนินธุรกิจเนี่ยนะฮะที่ ยกระดับความได้เปรียบเชิงการแข่งขันของบริษัทนะฮะแต่ขณะเดียวกันก็ช่วยให้เศรษฐกิจและสังคมเนี่ยนะฮะ และชุมชนเนี่ย ด้วย มันคือ ซี เอส อาร์ ที่ยกระดับขึ้นไปอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเอ่อ business เนี่ยนะฮะ จะต้องคิดเรื่อง share value creation เมื่อก่อนมันคิดเขาเรียกอะไรนะ value added ใช่ไหมมูลค่าเพิ่ม สร้างมูลค่าใหม่ share value creation นี่คือ share value creation โดยโฟกัสไปที่เราต้อง identify ระบุ แล้วก็ expand ขยาย connection ระหว่าง business แล้วก็ society society progress คือคือบริษัทคุณก้าวหน้าด้วยสังคมต้องไปด้วย เป็นอีกขั้นหนึ่งของ ซี เอส อาร์ นะฮะทีนี้ เรื่องเทคโนโลยีใช่ไหมนี่เราเตรียมมาแล้วนี่เพียบเลยเห็นไหม เขาบอกว่า คือบริษัทจะรับเทคโนโลยีหรือไม่รับเทคโนโลยีเนี่ย นะฮะมันขึ้นอยู่กับทัศนคติของเจ้าของธุรกิจ หรือ ซี อี โอ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทขนาดใหญ่หรือบริษัทขนาดเล็กก็ตาม หรือเป็นบริษัทคนเดียวก็ตามเนี่ยนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นนะอย่างเจ๊กเม้งเนี่ยเคยเล่าให้ฟังไปแล้วใช่ไหมเจ๊กเม้งก็ไปนั่งขายก๋วยเตี๋ยว นะฮะเมื่อก่อนขาย ห้าพัน ก็เอาเทคโนโลยีทางด้านสื่อสารมาใช้นะฮะเอา บี บี มาใช้ นะฮะเอา iPhone มาใช้เอา iPad เนี่ยใส่เข้าไปในเนี่ยแล้วก็ไปเดินไปเป็นเมนูนะฮะแล้วก็ใช้ Facebook ใช้ Twitter เนี่ยนะฮะอันนี้ทำให้ยอดเราขึ้นจาก ห้าพัน เป็น สองหมื่น ต่อวัน เจ๊จงเมื่อปีที่แล้วมาออกประมาณเดือนไหนก็ไม่รู้นะเดือนเมษามั้งนะฮะก็บอกเจ๊จงว่าเนี่ย เจ๊จงเนี่ยขายหมูทอดเนี่ยเล่น Facebook เล่น Twitter ได้ด้วยนะ เจ๊จงก็หายไปหลายเดือนก็จงก็มาเล่น Facebook นะ ตอนนี้ Facebook เจ๊จงเนี่ยปาเข้าไปเป็นหมื่นแล้วนะฮะ แล้วก็มีหลายแล้ววันที่เจ๊จงครบพันเนี่ยก็พาคนมากินอาหารฟรีนะฮะคนมากันเพียบเลยแล้วก็ได้ account ตอนหลังได้ account เป็นหลายแสนเลยนะฮะจากแฟนเพจแล้วเจ๊จงเนี่ยก็มี Twitter นะฮะเนี่ยตอนเนี้ยเจ๊จงเนี่ยได้ความรู้ได้ไอเดียแล้วก็ได้ลูกค้าจาก Facebook Twitter เยอะแยะเลยนะอันนี้เป็นตัวอย่างคือเขาเปิดไงเขาเปิดที่จะรับแต่วันนั้นมีร้านพี่อ้อร้านพี่อ้อที่เพชรบุรีซอยห้าเขาบอกว่าแล้วคุณจะให้คนรู้จักได้ไงบอกว่าอ๋อเราก็ใช้อีเมลบอกโหอีเมลพี่ทำ Facebook ไม่ดีกว่าเหรอเดี๋ยวนี้เนี่ยคนถ่ายรูปอาหารเนี่ยนะทุกวันนี้คนถ่ายรูปมากกว่าเดิมยี่สิบเท่านะ คือก่อนกินเนี่ยแทนที่จะเช็ดปากล้างมือปากลองถ่ายรูปก่อน แล้วก็แล้วก็ลิงก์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 นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ธุรกิจร้านอาหารเดี๋ยวนี้นะมันกลายไปอยู่ในตอกซอกซอยไม่สำคัญเลยนะขอให้มึงมีคนมึงมี Facebook แล้วคนถ่ายรูปเยอะๆนะฮะ แล้วก็อย่างคุณตันอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าคราวที่แล้วพูดไปอย่างแกบอกว่าเฮ้ยก็ ซี อี โอ บางคนเนี่ย ไม่ค่อยเอาเทคโนโลยีนะ คือเล่นไม่เป็นแต่รู้ว่าสำคัญ คือ ซี อี โอ เนี่ยเหมือนเป็นนักบัญชีอ่ะ ซี อี โอ ไม่ต้องดูบัญชีไม่ต้องลงบัญชีเดบิตเครดิตเป็นนะแต่ต้องดูบรรทัดสุดท้ายเป็นว่ามันกำไรหรือมันขาดทุนนะฮะ คุณตันแกเล่าให้ฟังว่าหรือเหมือนพี่ชอดวันนั้นสมพลเล่าให้ฟังนะ พี่ชอดในเวลาปิดเวลาปิดปิดไอ้คอมพิวเตอร์แกใช้น้ำสาดไว้ สมพลเล่าให้ฟังแกปิดไม่เป็นไง <laughs> สาดเลยเครื่องพังเลยไงสมัยก่อนนะฮะเดี๋ยวนี้พี่ชอตเล่น Twitter นะฮะเล่นตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนเลยติดนึบเลยนะฮะคุณตันก็เมื่อก่อนดึงปลั๊กอย่างเดียวแต่แกไปดู ดี แท็ก พอคนพูดถึง บี บี ปุ๊บกลับมาแกสั่ง บี บี ให้ลูกน้องใช้เลย นะฮะหรือว่าระบบ อี พี อาร์ ระบบ e procurement procurement เนี่ยแกใช้หมดเลย ซี อี โอ ต้องเปิดรับนะฮะเพราะว่าเทคโนโลยีตอนนี้มันทำให้บริษัท เอส เอ็ม อี เนี่ยสามารถที่จะ สู้กับบริษัทยักษ์ใหญ่ได้ และผมเรียนเลยนะครับว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยถ้าใช้กลยุทธ์ผมคือสุริยคราส marketing ไม่ได้เล่าให้ฟังไปยัง สุริยคราส marketing คือว่าเออมันจะมีหลายปีเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์แล้วก็โลกมันแนวเดียวกันและเงาของโลกสามารถจะไปบังดวงอาทิตย์ได้อันนั้นเรียกว่าสุริยคราสมันจะมีอยู่เวลาอยู่แป๊บเดียว timing นี้เนี่ยคุณต้องสามารถจะโค่นยักษ์ใหญ่ได้เช่น Google โค่น Yahoo ได้ไง ไอ้ Google เนี่ยมันเป็นรุ่นรุ่นน้อง Yahoo อะ Yahoo นี่เรียน Stanford ไม่ใช่ Stam นะ Stanford แล้ววันหนึ่งเนี่ยไอ้ไอ้ Google ก็บอกว่าไอ้สองคนนั้นผมเรียก Google มันคือเซอร์ใจบินลาลีเพจเนี่ยบอกว่าพี่ ไอ้ที่ search น่ะไอ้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  Yahoo มันเป็นแบบ directory ใช่ไหมมีให้เยอะแยะเลือกนะอันนี้บอกว่าพี่ที่ search นะขอผมทำเถอะ นะพี่มาซื้อหุ้นผมไอ้ Yahoo ก็ซื้อไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และไอ้ Google นะไม่ทำอะไรเลยเห็นป่ะข้างหน้ามันนะมีคำว่า Google นะก็มีช่องอยู่แค่นี้มึงหาเอาเองไอ้ Yahoo นี่เตไปหมดเลยหน้านี่กีลงกีฬาเต็มไปหมดเลย Google ชนะครับ ทั้งที่วันที่ Google เริ่มต้นนะ Yahoo นี่ระดับโลกแล้วนะอันนี้เรียกว่าสุริยคราส marketing เมืองไทยมีไหมครับคุณเจริญไง จบป สี่พี่น้องสิบคน พ่อขายหอยทอดราชวงศ์นะฮะแล้วก็ตัวเองก็เรียนไม่เก่งนะฮะเมื่อก่อนนี้คู่แข่งขันใครสุรามหาราชนะ ใครเหรอเตชะไพบูลย์เจ้าของอะไรศรีนครนะ กูคงทองกวางทองอะไรพวกนี้ กวางทองแม่โขงเนี่ยแกโค่นเลยนะตอนนี้แกไปละอันดับหนึ่งแล้วเห็นปะอันนี้คือสุริยคราส marketing เอส เอ็ม อี ต้องหา timing ซึ่งมันเกิดอยู่แป๊บเดียวเนี่ยนะฮะโค่นตัวใหญ่ให้ได้แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ให้ได้แต่คุณต้องเตรียมพร้อมตลอดนะ เพราะว่า มันไม่มีใครบอกนะว่าโอกาสมันจะมาตอนไหนเหมือนนักบอลน่ะ บางทีไม่รู้มันหม่งหัวมันมันมันทนจนหัวกูต้องหม่งเข้าไปนะมันต้องมีสัญชาตญาณและไหวพริบนะฮะ การจะรับ เอส เอ็ม การจะรับเทคโนโลยีหรือไม่รับเทคโนโลยีนั้นต้องมีเทคโนโลยี monitoring ครับ คือหมายถึงว่าคุณต้องมอนิเตอร์นะว่าเทคโนโลยีตัวนี้จะมาหรือไม่มา แล้วในบริษัทธุรกิจเดียวกันเนี่ยเขาเอาเปล่าเช่น ฝ่ายจัดซื้อเนี่ยทุกคนเขาเอาเนี่ยเขาใช้ของ Office Mate หมดนะอีนี่ยังไปนั่งเดินไปซื้อแถวตามร้านต่างๆหายไปวันหายไปวันหนึ่งไปซื้อมากระดาษรีมเดียวมึงหายไปวันหนึ่งอีกรีมเพื่อปากกาดินสอทั้งเดือนมึงแม่งไม่เคยอยู่บริษัทเลยไปซื้อของนะฮะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนอื่นก็ใช้หมดนะแล้วเขาเลิกฝ่ายอย่างอาจารย์เราเลิกไปละไอ้ฝ่ายจัดซื้อเลิกไปละไอ้นี่ยังมารับคนเพียบอยู่นะฮะบางทีญาติพี่น้องมาอยู่เนี่ยอันนี้คุณเจ๊งแน่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เชี่ยวชาญบอกเลยว่าฝ่ายจัดซื้อเนี่ยต้อง change ให้เร็วกว่าธุรกิจด้วยนะ คือถ้าคุณเป็นฝ่ายจัดซื้อเป็นฝ่ายจัดซื้อทั่วๆไปเนี่ยจะไม่มีสิ่งที่เรียกว่าฝ่ายจัดซื้อ หนึ่งจุดศูนย์ อยู่อีกต่อไปแล้ว ตอนนี้ต้องเป็นฝ่ายจัดซื้อ สองจุดศูนย์ เหมือนสมัยก่อนนะมีฝ่ายบุคคลจำได้ปะ มาลาป่วยลากิจ พักร้อนอะไรเงี้ยอันนี้ธุรการไงก็ต้องเป็นอะไร เอช อาร์ ก็ต้องเป็น human capital อะไรทำนองนี้มันปรับตลอดเพราะฉะนั้นผู้อยู่ เอช อาร์ ถึงอยู่ไม่ได้ไงพอมีอะไรมานะ balance scorecard ก็ต้องเอามาจะเป็นไอ้พวก competency based ต้องเข้ามาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย